ในที่สุด ROV ก็มี skin ที่ผม ไม่ค่อยอยากจะรีวิวเลยแต่ skin มันสวยไงเลยซื้อมา เอาละครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วกับ Game ROV การรีวิว skin ใหม่ของ FLORENTINO ตัวละครที่เล่นก็ไม่เป็นแต่ skin สวย อันนี้ยอมรับก็เลยซื้อ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปรีวิว skin FLORENTINO ตัวละครที่ปวดหัวที่สุดและไม่เคยคิดอยากจะเล่นเลย ไปกัน
ยินดีต้อนรับสู่
มาเราเข้ากันมาอยู่ใน
ROV
Game แล้ว ไปเลยไปเลยเรามัน
กลับไปกันบ้านก่อน
offlane นักสู้ solo lane อยู่แล้ว
ศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โหมีการ หมุนควงดาบ
The amber that flows with
มาเรามาดู skin ราคา
is devouring.
499 ปองกันหน่อย นี่มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วดูดพลังสัตว์ประหลาด
ศัตรูกำลังขโมยบัฟฟ้า
โอ้อย่างที่ วันนี้เรามาเจอกับโบบารอน โอ้ย
Faith is eternal.
โอ้ สวยสวยสวย skill เป็นสีทองเลย ทองอลามมาเวล2แล้ว ลองเชิงหน่อย ลองเชิงหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Resisting alienation.
โดดโดดโดดจิ้มมั่วจิ้มมั่ว
No reason to retreat.
โอ้ย ถอยถอยถอยปลาดอกว่าแบบนี้
Reason to retreat.
โอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ผมเล่นไม่ค่อยเป็น พี่อย่ากดผมแรงสิ มา อุ้ยเอ้ย เห็นอะไรในแมป <laughs> เกือบไปผมเกือบกด skill 1ปาดอกใส่แล้วเมื่อกี้
Resisting alienation.
นี่ ตี creep อย่างพลิ้วตีคนอย่างว่าว
Faith is eternal. No reason to retreat.
โอ้ผมอยากได้ปูตัวนี้อ่ะโอ้โหเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยถ้าจะขนาดนี้ ถ้าผมเล่นแล้วไป สะดุดตา FLORENTINO ไม่ได้สะดุดตาแบบเล่นโหดนะสะดุดตาแบบเล่นขัดใจเขาก็ขออภัยด้วยนะ
ระวังพุ่ม
เป็นตัวที่ไม่ค่อยอยากเล่นเลยแต่ skin มันสวยไง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ชุดนี้เสร็จเรา warp กลับบ้านก่อนดีกว่า
Resisting alienation.
จะได้พร้อมต่อสู้ เอา แอนิเมชันกลับบ้าน bug
โจมตีอบิสซัลดรา
ตัวละครยังยืนอยู่นิ่งอยู่เลย
Ally has been defeated.
เอ้ยแล้ว offlane เราไปไหนแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีอบิสซัลดราก้อน
โอ้ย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 มีการพิมพ์กันแล้วใจเย็น
No reason.
อ้าวอ้าวอ้าวมาตอนเดียวแบบนี้โอ้
Until the end.
โอ้โอ้ไม่ไหวนะมา
หายไปแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวหยอกยอผมหยอกโอ้กำลังจะโชว์เท่เลยกลับบ้านก่อนไม่พร้อม
ระวังอบิสซัลดราก้อน
No reason to retreat.
โบบารอนไปกลาง
Fight until the end of sanity.
กิวกอดเขาเล่นตำแหน่งไหนวะ support เหรอ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา
While others are buried in
ลงเลยลงเลยลงเลยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โจมตีคาเฟนี่
Enemy double kill.
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย จิ้มจิ้มจิ้ม
Resisting alienation.
จิ้มจิ้ม
You have defeated an enemy.
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
สวย ได้มา1 kill โดยการ step การลำช่วงช้างช่วงช้างที่สุดเท่ ของ FLORENTINO เนดิสอน มา
Look up.
จะกินปลาหมึกจะกินปลาหมึกลำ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 
How fragile you have evolved into a higher life form.
มา ulti โอ้โห ulti มันอลังการเกินพอ ผม
Faith is eternal.
อุ้ย พอผมซัด ulti ถึง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันมีเหมือนอะไรอสูรขึ้นมา เต็มจอเลยบังจอผมเต็มๆเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Sanity.
แต่ว่าเมื่อกี้ step ลำได้อยู่เอาไหมเอาไหม test damage หน่อย เอาไหมเอาไหมสักฝุ่นสักฝุ่น สงครามแย่งปู เชิงจิตวิทยา ปูตอนนี้จะได้ใครไปครับ
With slender arms and feeble strength, we seek a glimmer of hope.
creep มาเอา creep ก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
Salvation.
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถอยป้องกัน
โอ้ไม่รอด
You have been defeated.
มาเยอะเกินตายก็ได้
Your team has destroyed a tower.
โอ้ตาย
Your tower has been destroyed.
ตายแค่ครั้งเดียวป้อมแตกเลย
Fight until the end of sanity. Resisting alienation. Resisting alienation.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้อยมา โอ้โห มัน offlane หรือว่า solo lane ทำไมมัน มาเยอะจังวะอธิบายไปคำพูดไม่ถูกเลย โอ้ยก็จะเอา dark ว่ะ มาลำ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 มาจัดกันหน่อยอุ๊ ด
We have evolved into a higher life form.
ถอย
ผมกด skill วะทำไมผมไม่ลาก skill วะ เขินเลย
An enemy has been defeated.
สวย ดีนะเลสเก็บมาในตอนนี้ main FLORENTINO ที่กำลังดูอยู่กุมขมับ แล้ว
Fills with stardust
กุมขมับแล้วกุมขมับอีก
is devouring all life it touches.
ผมต้องขอ อภัยด้วยนะครับ ตัวละครนี้มันสุดเกินจะบรรยายจริงๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปช่วยล่างดี กว่า
Your tower has been destroyed.
The moment your will falters, your sword will turn against yourself.
ไปไหนแล้ว carry เขาไปไหนแล้วเอาเขาเห็นแล้ว ไหนๆมาแล้วฟาร์ม creep สัก wave แล้วกัน
No reason to retreat.
มีใครไป trade เลน บนให้หน่อยไหม
Fight until the end of sanity.
เอา
Some names are engraved on the wings of the wind god.
ลำลำโชว์ step ulti
I still remember my name.
เอาลำลำลำ
Star.
สวย
Defeated an enemy.
เป็นใน step ลำผมก็ได้อยู่ ตอน skill หนึ่งลำมัน โคตรเท่แ
Your tower has been destroyed.
ต่พอกด ulti ปุ๊บเออเลย เก็บโดกไหนดีจาก ulti ต้องไปฝึก skill ulti แล้วก็ลำต่อเนื่องมาอีก ดันคลิปต่อละกันไม่มีคน
Faith is eternal.
โอ้ยโบบา ลอนมาว่ะ
Faith is eternal.
โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห ถอยครับถอยเห็นเลือดน้อยหน่อยไม่ได้เลยจะเรียกพวกมาลุมอย่างเดียวเลย ผมเพิ่ง
No reason to retreat.
เห็น ป่าเราออก
No reason to retreat.
ว่าทำไม
Resisting alienation.
ทีมพิมพ์บ่นกัน
Resisting alienation.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คุณผู้ชมรู้ไหม ก่อนที่ผม จะมาอัดคลิปตานี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมได้ไปทำการซ้อมเล่นมาแล้ว 3-4 ตาแต่พอถึงตาที่ผมจะมาอัด ดัน เจอป่าออกทีมไม่สม
With slender arms and feeble strength, we seek a glimmer of hope for human civilization.
ประกอบ 4-5 ก็เอาวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีหน้า รวมพลรวมพลรวมพลมันเอามังกร
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Countless impossibilities.
เอามีหน้าเปิดแล้ว มั่วทรงมั่วทรงมั่ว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 กดบทกดบทตรง skill
No reason to
Enemy ultimate.
ถึงก็มั่วก็ได้มา2 kill แล้ววะ
You have defeated an enemy.
ขอโทษด้วย
เป็นเน่ step มั่วทรงพอได้ปะ
Enemy ultimate. Double kill.
นี่ไงซิลมันออกจริงๆด้วย
Shut down.
ไม่ขยับเลย
Enemy double kill.
Voices in your heart.
เมื่อกี้ทีม เรา
Until the end of sanity.
ลาด dark มาได้นะ
ระวัง Abyssal
แต่ไม่ช่วยต่อชีวิต creep ดันออกไปไกลนิดนึง โอ้แต่เล่นบนผมเนี่ยยังไม่ได้บ้านเลย
No return means a journey.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
No reason to
รวมตัว
ผมกลัวโดนลุมอ่ะ
An enemy has been defeated.
ฝั่งนู้นมันชอบปล่อยไม่
โหดเกิน
กิวก๊อตก็โบบารอนออกมาเดินล่อแล้วก็ ให้อ้อยรอสอน
Some names are engraved on the ruins of the Wind God, while others are buried in Jupiter's dust.
ไปไปไป carry เดินไล่เลยไล่เลยไล่เลย อ้าวไปทางไหนเอาชนชน
Faith is eternal.
อย่าบอกนะรอด
Your team has destroyed a tower.
ตาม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 เอา
A higher life world.
สลิงวืดเอา
An enemy has been defeated.
<laughs> สลิงเขาก็วืดดอกเราก็วืด
The amber that flows with stardust is devouring all life it touches.
ถึงกับถอนหายใจตัวเอง ถอยดีกว่าถอยดีกว่าศัตรูหายทั้งแมปเลยเอาหนูกิวก็อยู่นู่น
Fight until the end of sanity.
เก่งไม่กลัวกลัวโดนลุมจังหวะนี้
Faith is eternal. Look up. That blue planet,
สว
our fragile yet only home.
ย ตอนนี้เรา กำลัง เก็บ Objective ทีมคืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโผล่กลางเยอะใช่ไหม หันป้อมนี้ผมขอโอ้โห ใครก็ได้ไปการกิวก็ได้หน่อยโอ้ โห
Repeat, this is Star Reaper Station, warning Earth,
ทางนี้มา 3
don't come.
กิวก็ตัวเดียวเองกันได้หน่อยย้ายมันตีบ้านนะไอตัวนี้ rework มายิ่งตีแรงด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
End of sanity.
ผมจะพยายามดัน creep ให้สูงๆสักเลนนะ
Fight until the end of sanity.
จะได้เพื่อนจะได้เอาเวลาไปดูกิวก๊อต
ถอยช่วยดู
มันจ้องจะเล็งบ้านอย่างเดียวเลย
ฟลอเรนติโน
Others are buried in Jupiter's dust.
ช่วยดู
เอาดิมีหน้า
มีนา
ดึงมาดิดึงมาดิ
กำลังไปช่วย
เอาแล้วมีหน้าเปิดแล้วอติสงสวยงาม
Will falter.
เอา
An enemy has been defeated.
มั่วๆก็ได้วะโอ้ยเพื่อนเอาต่อเพื่อนเอาต่อเอาด้วย
An enemy.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
No reason to
เอาลำ
resisting alienation.
เอา
Double kill.
เมื่อกี้ผมจะลำอ้อยให้ตายไปทีละตัวมันชิ่งไปโดนตัวอื่นได้ยังไงวะไอผมเห็นใน TikTok ที่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายทีตัวทีตัวมันลำกันยังไงวะ
An ally has been defeated.
ถอย
Fight until the end of sanity.
เอามาวัดไหมวัดไหมสักคนไหม1 1 1 1ได้นะก้าวชิดยกจ้วงเทงเมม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  โอ้อย่าเพิ่งมากวนได้ไหม
Resisting
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เอา มาต่อโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาสามตัว
ถอย
End of sanity.
โอ้โห เกือบที่แล้วไงมันมาสาม
No reason to retreat. No reason to retreat. Faith is eternal.
ถอยดีกว่าไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนจะโดนตีน นั่นไหน
No reason to retreat.
กิวก๊อตมาด้วย เอา
Fight until the end of sanity.
เฮ้ยมันจะไปดันบ้านเหรอ
โจมตี
Faith is eternal.
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าโอ้โห
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยเดินชนเดินชน
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอ้ย
คิวก่อน เลือดเหลือน้อยแล้ว
เอา
Executed.
โอ้ยมันเข้าไปดันแบบ
Some names are engraved on the ruins of the wind god, while others
ไม่มีคีบเลยเหรอ มันจะเวอร์เกินไปเปล่า
โจมตี Dark Slayer
นี่ดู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 
Ultimate.
นี่นี่ <laughs>
reason to retreat.
โอ้ยสเต็ปอะไรเนี่ย ลำยังไม่ค่อยครบโดกจะเฟดลำแล้ว
Fight until the end of sanity. No reason to retreat.
รวมตัว โจมตี Dark Slayer
เล่น FLORENTINO มีแต่งา
รวมตัว
ไม่งาก็เครียด ตัว มันนี่สุดยอดจริงๆเลย
Look up. That blue planet.
ผมต้องเป็นเซียน FLORENTINO ไว้ได้ในเมื่อซื้อ skin มาแล้ว
Resisting alienation.
โอ้ยเพื่อนบวกเพื่อนบวกเพื่อนบวก
An ally has been defeated.
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอา
Evolved into a higher life form.
โอ้โห ไล่ไม่ทันเลยสักกระตัว เสียหมดทุกอย่าง
I am a stranger to both the wind god and Earth.
เฮ้ย กิวก๊อตอีกแล้วโอ้มันจะเอาให้ได้ว่ามันไม่สนเลยว่าจะมีคลิปไม่มี
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
โอ้โหมันเอาไปจนได้
Been destroyed.
Warning Earth.
Don't come.
เฮ้ย
No reason to retreat.
มันใช้แค่ 2 ชีวิตในการตีป้อมในเราแบบ
Faith is eternal.
ไม่ต้องใช้คีป ชีวิตละครึ่งโหลด
Resisting alienation. Resisting alienation.
โอ้โหฝั่งนู้นได้ก๊อตไปด้วย
The ears are buried in Jupiter's dust.
มา ผมว่าน่าจะไฟสุดท้ายแล้วฝั่งนู้นมาพร้อมกับก๊อตด้วย มาไฟสุดท้ายมีหน้าเอาหน่อยดึงสวย ลำ
An enemy has been defeated.
ไล่ carry ไปไล่ carry ไปโอ้โห
Fight until the end of sanity.
มันเฟด ตามไม่ทัน
No reason to retreat.
แต่ได้อยู่นะทีมเราไม่มีใครตาย อุ้ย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 ช่วย carry หน่อย
รวมตัว
ชี้หายแล้ว
An enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวอ้าวอ้อยอ้อยอ้อย
An ally has been defeated.
อ้อยเจอได้เจอได้
Faith is eternal.
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Double kill.
โอ้ยเลสทำไมนาย
Resisting alienation.
Triple kill.
โอ้ย
คลิปเลนมังกรที
หมดคำสิเว่า
I am a stranger to both the wind god and
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราต้องรอเล่นหลังมีน่าต้องให้มีน่าดึงก่อน
ถอย
คิวก๊อตมันแยกมันจะดันมันจะหวดบ้านอย่างเดียวเลย
Fight until the end of sanity.
ตอนนี้ป้อมเราแตก2 ทาง
Repeat, this is Star Reaper Station, warning Earth,
ศัตรูกำลังดันเข้ามา
don't come.
มีหน้าดึงเมื่อไหร่เราจะทำการโถมทันที
No reason to retreat. Resisting alienation.
ระวังพุ่มไม้
เฮ้ยเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
พุ่มไม้ด้วย
โอ้ผมไม่ชอบบวก ผมไม่ชอบบวกในพุ่มเลย โอ้โห โอ้ ย
You have been defeated.
หน้ามันชอบสไลด์กำแพงอ่ะผมไม่ชอบลำในพุ่มเลย
An enemy has been defeated.
คิวก่อน
มานี่จะดันบ้านอย่างเดียวเลยใช่ไหม
Faith is eternal.
โอ้โห
No reason to retreat.
ปา skill ไม่เคยโดนมันเลยกิวกอตเนี่ย
Onslaught.
รวมตัว
กลับมาช่วยกันคีปหน่อย
Fight until the end of sanity. Faith is eternal. With slender arms and feeble strength, we seek a glimmer of hope for human civilization
ตอนนี้ทีมเราเหลืออยู่ 4-5 อยู่แล้วต้องช่วยกันกันคีปหน่อย กันคนเดียวไม่ไหว
amidst countless impossibilities.
Faith is eternal.
ต้องคอยดู minimap ไว้ด้วยนะ
Resisting alienation.
กิลกอดโผล่ตรงไหนแล้วต้องไปตรงนั้นเพราะว่า มันจ้องจะเล่นอาหารป้อมเราหน่วยพูดปุ๊บเจอปั๊บ
โจมตีกำลังไปคิวกด
มันไปตีบ้านมันไปตีบ้าน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เร็ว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 มากันมากันมากัน โอ้โหโอ้โห
The moment your will falters, your sword
โอ้โห
Bloodbath!
มันคิดจะ เดินเข้ามาดุยดุยตีบ้านเลยมันไม่เล่นตามเกมแบบว่าพาคีปเข้ามาตีเลยเหรอ มัน เล่นเกมเดียวกับผมไหมเนี่ย
Fight until the end of sanity. Faith is eternal. No reason to retreat. No return means a journey.
นี่ขนาด4 ต่อ 5นะ
Your team has destroyed a tower.
Fight until the end of sanity.
ไปพิมพ์เฉย แค่การคีปก็เหนื่อยแล้ว เมื่อไหร่เกมนี้มันจะจบสักที
Some names are engraved on the ruins of the Wind God.
จะครึ่ง ชั่วโมงแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Dust.
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวพอกิลก๊อตมันเกิดเดี๋ยวก็ต้อง
Faith is eternal.
ไประวังกิลก๊อตอีก
Faith is eternal. Fight until the end of sanity.
เพื่อนโดนตรงกลาง ชีพหาย
An ally has been defeated.
เพื่อนเตะ
Reason to retreat.
ขอโทษด้วย
Look up. That blue planet,
โอ้แล้วอย่างนานเลยกว่าจะเกิด
our fragile yet only home.
ฝั่งนู้นกิลก๊อตเกิดพอดี ตอนนี้กลายเป็นเกม 3-5 แล้ว นู่ไปแล้วเลนล่าง กลับไปไวกลับไปไว
The moment your will falters,
โจมตี คิวกด
your sword will turn against yourself.
ผมจะลงไปดักหลังคิวก่อนนะ ดูซิว่ารอบนี้จะได้ไหม
ป้อมในของเรา
ทันไหมทันไหมทันไหม
ถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ทันไปอย่างไวเลยนี่ขนาดพยายามวิ่งมาดักหลังแล้ว
What does it mean for an insect sealed in amber to exist?
เอา
Fight until the end of sanity.
แล้วทำไมเหลือเราสองคนแล้วนักมวย ชี้หาย แล้วจะกันยังไง
Faith is eternal.
ขนาดเคลียร์คีปยังเหนื่อยเลย
Warning Earth, don't come. Faith is eternal. No reason to retreat. Resisting alienation. Faith is eternal. Fight until the end of sanity. Resisting alienation.
เอาแล้วฝั่งนู้นเริ่มไปรวมจะเอาป้อมล่างแล้ว
Resisting alienation.
โอ้โหคีปก็เต็มหน้าบ้านเลย
Fight until the end of sanity. The amber
ป้อมในของเราถูกโจมตี
is devouring.
โอ้โห
super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has
อย่าเพิ่ง
กลาง
been destroyed.
ตายอย่าเพิ่งตายเพื่อนนึกไปก่อนขอรีเลือดก่อนแป๊บนึง
Shut down! An ally has been defeated.
โอ้โหโดนขัดอันติด้วย
กำลังถูกโจมตี
Lifeline.
ไม่ไหวไม่ไหว
Faith is eternal.
Ally has been defeated.
โดนกัด ulti
Enemy double kill.
GG ครับไอซิลไม่น่าออกเลย
Defeat.
ถ้าไอซิลไม่ออกน่าจะสูสีกว่านี้ เอาละครับเป็นไงกันบ้างกับคลิปรีวิวสกินใหม่ FLORENTINO ระดับ NAS ADISORN พอไปวัดไปวาได้ปะพอเป็น main อนาคต FLORENTINO ได้ไหม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแต่วันนี้ไปละเจอกัน bye bye
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า